ขอสวัสดีทุกคนใน Horror Ghost Game นะครับ วันนี้นะครับทุกคนเอิร์ธจะพาทุกคนมาเล่นเกม Psychopath Hunt นะครับทุกคน ขอบอกไว้อย่างนึงนะว่าอันนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่น ในนี่นะครับไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะ แต่เป็นเวอร์ชันเก่า เฮ้ยไม่ใช่เวอร์ชันในนี้ภาค2ลืมพูดผิดตลอดเลย จากหน้าเมนูเกมเนี่ยก็จะเป็นคุณลุง Psychopath Hunt คนเดิมนะครับ เกมเนี่ยเอิร์ธว่ามันไม่ได้แรงบันดาลใจนะเอิร์ธว่ามันก๊อปเลยก๊อปปี้แหละเป็นอะไรที่แย่มากเนี่ยมันมีแบบว่ามี shotgun แล้วก็มี knife knife นี่คืออาวุธหลักของคุณลุงเขานะครับทุกคน ส่วน shotgun นี่ปืนเหมือนคุณตาเลย นี่คือ nightmare นะ ถ้าเปิดแล้วมันใจนี่ โอ้โห ไม่ดีแล้ว ถ้างั้นเรามาดูกันในโหมด ghost ก่อนนะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู มันแบบอื่นเหรอ มันก็ไม่มีนะ ลุงแกแบบว่าถือปืนเลยครับทุกคน ทำไมหน้าต่างไม่ติด โอ้โห ทุกคนนะ ทำไมเกมมาดู lag ๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห lag มากเลยทุกคน มันลงไปได้ไหม ผมว่าน่าจะลงไปได้อยู่นะครับทุกคน The Hunter of Granny มันร่วมมือแกนนี่เหรอ ไม่เชื่อคนนึงอะ ไม่เชื่อเลยนะครับทุกคน มันเหมือนเป็นเกมก๊อปไปเลยอะทุกคน มันมีทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งออกประตูบ้านแล้วก็ทั้งออกห้องแม่แมงมุม แต่มันไม่ใช่แม่แมงมุมนะรอบนี้เป็นแมวแมงมุม นี่หมดเลยวะ เอ้ย แต่วันนั้นถ้าชนเลเซอร์นี่มันจะเป็นอะไรปะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องประกอบปืนนะ โอ้โห เหมือนคุณยายเลย ทางรถก็มี ประตูหน้าบ้านก็มี เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 ก๊อปชิบหายเลย ดูดิ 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 เกมอะไรวะ หน้าด้าน ก๊อปคนอื่น ต้องใช้คำว่าหน้าด้านเลยนะครับ เพราะว่ามันหน้าด้านจริง ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วไอ้เกมเนี่ย ไปลงไป เอาไม่เข้าไปละ นั่นแหละ ดีแล้ว Psychopath Hunt หลับแค่20 วิ โอ้โห มันแย่กว่าแกนนี่อีกแล้วเนี่ย แกนนี่เขายัง ต่ำสุดให้15 วินะ ถ้า Extreme Mode เกมนี้คือควบคุมยากมากนะสำหรับเอิร์ธอะ โจ นึงนะ ฟังไม่ค่อยแน่น ตื่นไวมากเลยทุกคนมันเหมือนยังไม่20วิเลย นี่คือเปียโนนะฮะ โห เหมือนแกนนี่เลย ไอประตูนี่ก็คือประตูห้องใต้ดินนะครับจะไปเจอแมงมุมนะแมงมุมแมว ซึ่งโอ้โหก๊อปเนี่ยทีวีเหมือนกันเลยเนี่ย ก๊อปแบบทีวีเนี่ยเห็นไหม ทุกคนคิดว่าเกมนี้หน้าด้านไหมเขาตั้งใจก๊อปหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนนะ โอ้ ลงครับไปเตะเลเซอร์ก่อนไอเซ่ ใครให้เตะเลเซอร์ว่า ไปครับลงไป มันปืนอัมเบลเลอร์เลย เกมนี้คือ bug นะมันก็ยังมี bug อยู่นะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
What?
เฮ้ยเดี๋ยว เห็นไหมทุกคนเกมนี้คือเหมือนกำลังสร้างไม่เสร็จอะแล้วก็เอามาลง YouTube เอามาลงไอ เขาเรียกว่าอะไร Google Play เลยนะครับทุกคน หูฟังหลุดบ่อยจังว่าหนึ่ง นี่นะทุกคนห้องนี้ประมาณนี้นะ อันนี้ ไม่มีอะไรเลย นะครับ โอ้เสียงกรอบรูปร่วงยังเหมือนแกนนี่ หน้าด้านขนาดไหนเกมเนี้ยจะเจอกรีนคีย์แล้ว เจอชิ้นส่วนของปืนเหมือนแกนนี่เลย ตอนแรกมันต้องเจ็บขาไม่ใช่หรอ ตอนแรกอะที่เอิร์ธเล่นนะมัน อยากจะยิงไอ้หัวล้านนี่มากเลย ทั้งหน้าตาทั้งสีหน้าก๊อปคุณยายแกรนนี่ โอ้ขนาดเสียงล้มยังเหมือน cutscene ข้างล่างนี้มันมีแมวแมงมุมอยู่นะครับทุกคน ซึ่งเกมเนี้ยเหรอเอิร์ธอะ เอิร์ธว่าเอิร์ธไม่มีวันเล่นโหมดอันนี้หรอก เอิร์ธไม่มีวันเล่นโหมด easy ให้ทุกคนดูหรอก ไป และฉาก jump scare ยังเหมือนอีกนะไอแมงมุมเนี่ย ห่างมาดูวนๆไว้รู้สึกอึดอัดมากเลยพอเราเข้ามาห้องใต้ดินเนี่ย
Yeah.
มันหายไปอย่างไว ก็ปกติเนาะแมวมันไวอยู่แล้ว โอ้โหทางเดินยังเหมือนเสียงแมวก็ยังหล่อน ดูมัน เหมือนมันเห็นเราเลย และทางออกที่หน้าด้านน่าเกลียดที่สุดคือทางนี้ ครับทุกคนเห็นไหม มันให้เรามาระเบิดตรงนี้นะ เป็นทางออกที่น่าเกลียดที่สุดสำหรับเอิร์ธละ เจอ hammer แต่เกมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคือมันตัดกรอบของไอ้ที่มันหยิบได้อยู่นะครับทุกคน ทำให้เรารู้นะว่าอันไหนหยิบได้ไหนหยิบไม่ได้นะ Scissor หยิบไม่ได้ใช่ไหมโอเค น่าจะต้องลงมาหาปืนด้วยนะ เนี่ยพอแมวมันชนเรานี่คือข้าวของมันจะร่วงทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ย้ำว่าทุกอย่างเลยนะ เห็นไหมทางออกเนี่ยโคตรเหมือนแกนนี่ ไปไปไป เราจะต้องออกไปทางนู้นนะครับทุกคน ผมไป drop ไว้ก่อนนะ มันเป็นทางเชื่อมกับห้องที่ใกล้ๆห้องเกิดเรานะครับทุกคน ไปโยนไป
What?
อุ้ยเฮ้ย ว่ารอบแรกเนี่ยไม่น่าจะผ่าน เราจะต้องหาของให้ครบก่อนแล้วก็ต้องจำแมปให้ได้ แต่ ชอบมือเกมนี้มากเลยมือมันสวยมากเลยนะทุกคน ดูดิ มือผู้ชายวะเนี่ย เดี๋ยวไปนั้นได้อีกนะครับทุกคน ไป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  ดูไปดูมามันก็เหมือนมือเป็ดกันนะ ไปครับไปครับไปครับอุ้ยติดติด ทุกคนคิดว่าคะแนนเกมเนี้ยมันเป็นเกมก๊อปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแรงบันดาลใจมันมีทางออกเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะทุกคนเฮลิคอปเตอร์รถหน้าบ้าน ห้องใต้ดิน ขนาดเกมนี้มันยังเคยชื่อว่ามิสเตอร์แกนนี่มาแล้วเลย เชื่อไหม ต้องรีบหาปืนนะครับ เข้าไปครับ เกมนี้เปิดตู้ไหนก็ได้นะครับทุกคน ถ้าเปิดตัวนี้ ถ้ามันเปิดมาแล้วมันเป็นระเบิดนี่คือไม่ตลกเลยนะครับทุกคน มันก็แบบโอ้โหหน้าด้าน ผ่านฮะ ของในชั้นนี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับทุกคน อยากให้มันมาจับไอ้ลุงนี้มากเลย กุญแจเขียวที่ใช้กับห้องล่างห้องนี้นะครับทุกคน มา ประกอบปืนชิ้นแรกอะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะไอ้ลุง Psychopath ใครนินทาฉันหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนได้ยินอยู่เนืองๆแมวอยู่ข้างล่างเสียงดังข้างบนได้ไงวะไอ้ห่า
Yeah.
เนี่ยเสียงมันดังอยู่แถวนี้ แมวเกมนี้มันไม่มีความน่ารักเลยมีแต่ความหลอน อีกรอบหนึ่งถ้าล่วงไปแล้วมันเจ็บขานี่คือก๊อปแกนนี่ เดี๋ยวนี้ครับทุกคนแกนนี่กับสแลนเดียนาเนี่ย เกมพอแบบว่าเราล่วงจากอะไรชั้นสูงๆนะมันจะเจ็บขาแล้วนะ เมื่อก่อนมันเคยทำข้อยกเว้นไว้นะครับ นอกจากสแลนเดียนา มาฮะมาฮะมาฮะ จะได้ยินไหม เชน music เกมนี้มันก็จะ คล้ายๆกับของ The Dark Internet นะครับทุกคนโอ้โหโอ้โห มาฮะ อันนี้ครับทุกคน เหลืออะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้ต้องใช้ปืนยิงนะครับทุกคนจำได้ อันนี้ต้องใช้ hammer ได้ไหม hammer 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 พยายามจะปิดประตูเนี่ยนะครับทุกคนถ้าลุงแกเหยียบระเบิดแล้วเราอยู่ใกล้รัศมีแกนี่คือบึ้มไปด้วยเลยนะ ตะไคร่น่าเกลียดจัด
ฮะ
ไปครับ ลองใช้ค้อนทุบดูนะถ้ามันไม่แตกนี่คือเกมหน้าด้านจัด เฮ้ย แต่นี่มันดีมากเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอแอนิเมชันมันดีมากเลย
What?
เอ้า ได้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็น ใช้ค้อนทุบให้ไอ้นี่แตก ใช้ค้อนทุบให้สายไฟแตก เพิ่งเคยเห็นได้ละ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนจาม ถ้าได้ยินเสียงพระสวดมนต์เข้ามานี่ไม่ต้องหล่อนนะครับทุกคน เพราะว่า ข้างบ้านเบียดเขาทำไอ้นี่กันอยู่ ทำบุญบ้านใหม่ ไปฮะ เจอรหัสโค้ด ใช้กันตรงไหนเอ่ย รหัสโค้ด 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 7321811 อะไรวะ ไม่เห็น ใช้อะไรกับอะไรพวกนี้ได้เปล่า เฮ้ย brown key red key red key ก่อนเลยครับ ทำไม red key กับไอ้นี่ไม่ได้วะ brown key นี่มันใช้แทน master key หรือเปล่า ว่ามีโอกาสสูงแล้วก็ความเป็นไปได้สูงเลยนะครับทุกคน อย่าบอกนะว่าอันนี้ต้องใช้ brown key เปิด มันโคตรฮาเลยนะครับทุกคนใช้ brown key เปิดเนี่ย ทำไมเกมดู lag ๆวะทุกคน เล่นนานเหมือนเกมยิ่ง lag เห็นไหมเนี่ย แต่ก็ไม่น่าแปลกนะครับทุกคน เกมนี้เขาอยู่ในช่วงพัฒนานะ โอ้โห มือยังสวย ขอมือหน่อยได้ไหมพี่ ไม่เปิดไม่ได้อะ เพราะว่าปกติเกมเนี่ยครับทุกคน กุญแจเนี่ยไม่เคยจะเปิดตามสีอยู่แล้ว มันจะเปิดสุ่มเอานะ เอ๊ะมันจะมีห้องไหนแบบว่า แล้วไอ้นี่คืออะไร เนี่ยเห็นไหมสมุดเฮลิคอปเตอร์ เราสามารถออกทางเฮลิคอปเตอร์ได้ครับ เสียงเก็บมันยังเหมือนเลย คือมันก๊อปแบบหน้าด้านจัดเลยนะครับทุกคน ตรงนี้มีอะไร ชิ้นส่วนปืนนะครับทุกคน ลองปิดดูแล้วเราลองล่อให้ลุงเข้ามา ลุงครับ ความโง่จัง โอ้ลุงโง่จัดเลยทุกคนเกมเนี้ย ลุงมีดยังฉลาดกว่าเลย แต่แกก็ไม่ได้ฉลาดมากนะ เฮ้ยเกมอย่าค้างอย่าค้างอย่างเงี้ยไม่ชอบ ชิ้นต่อไปน่าจะอยู่ในห้องน้ำนะครับทุกคนชิ้นส่วนของปืนโอ้โหฟื้นอย่างไวลุง อยู่แล้ว ไอเหมียวนี่ก็อยากจะทุบให้หน้าหลุดเลย แอนิเมชันการจับนี่ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทุกคน มาครับมาครับมาครับ หลังรถนี่มันจะต้องใช้ car key เปิด เปิดไปได้เหรอ ได้มาแล้วครับทุกคน โอ้โหเลือดพุ่งเลย โอ้โห โหดจัด โหดจัดประหลัดบอก ก่อนหน้านี้ไม่เคยเลือดพุ่งใช่ไหมถ้าเป็นเวอร์ชันปกติอะ แกตายเลยไหม เก็บเลือดเจ้านายมึงดิ เฮ้ยอ๋อ นึกว่าปืนมันจะทิ้งไว้ให้สุดท้ายมันเอาไปหมดเลย เหลือที่ตัดครับทุกคน ค้อนต้องใช้ค้อนปะ เดี๋ยวก่อนนะ ลุงนี่คือแบบว่า เลือดพุ่งก็ยังไม่ตายเนาะ นี่ก็ยังโอ้โห โอ้ยถ้าตายแบบอย่างฮา ท้อเลยท้อเลย ลุงแกชื่อจอห์นแมนสันใช่ไหม หรือว่าชื่อ Psychopath Hunt ต้องใช้ค้อนอีกเหรอ เดี๋ยวฉันเก็บเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เกมเหมือนจะติดบั๊กนะครับทุกคน
What?
นี่ใช้ทำอะไร ตะไบเหรอหรือเลื่อย ไม่มีนะครับทุกคนมันใช้ทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ หรือว่าต้องใช้เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าหรือว่ารถ มีลูกสาวลุงหรือเปล่าเนี่ย แหม มาครับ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  ไปไปไป เดี๋ยวทุบหัวให้แตกเลยไอ้เหนียว เดี๋ยวก่อนนะทำไมทุบไม่ได้ล่ะ ตอนแรกที่ตัดแกก็ให้ฉันทุบไอ้นี่ด้วยได้ไม่ใช่เหรอ วันหนึ่งเรา ต้องหาอย่าบอกนะว่าหาที่ตัดสีแดงมาใช้ หาไม่เจอแล้วเด็ก ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ มันอยู่ไหนวะเราจะต้องตัดยังไงอ่ะโอ้ยรถแตงโมผ่านหน้าบ้านอีก ได้ยินไหมได้ยินไหม ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนกระสุน ไปทานครับ แล้วจะมาทำไมล่ะครับผมอัดเกมอยู่ มันเอาไงวะ ไปดิไปดิไปดิตามไป ตามไปไม่ใช่รถแตงโมนะครับทุกคนตามหรือตามห้องมา เฮ้ยไอ้นี่มันต้องใช้บาวคีเปิดปะ บาวคีนี่ใช้อะไรเปิดอะ แล้วผมจะรู้ได้ไงล่ะครับต้องผ่าแตงโมให้ดูก่อนไหม คนอาจไม่ได้ยินนะแล้วคนจะบอกว่าพี่เอิร์ธคุยอะไรคนเดียว มาครับ มาฮะ อยากเห็นสภาพลุงเลือดพุ่งอีกอะ ต้องหาอะไรมาไอ้นี่มาเป่า เอ๊ะแล้วที่เผาเหล็กอยู่ไหนวะ ที่เผาเหล็กที่เผาเหล็กที่เผาเหล็ก ลุงครับลุงลุงลุง เราสามารถขโมยปืนลุงได้ไหม Headshot มีเปล่าวะ ไม่มีเว้ย ตอนแรกนึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่เปิดได้อีกนะครับทุกคน ลองเอา brown key ไปอีกรอบดิ เฮ้ย มันมี helicopter key อะ helicopter key ไอ helicopter key เลยทั้งสองอัน แกมันก๊อปกันมาชัดๆ ไม่มีหาเลยเลย ข้าวของในห้องนี้เราก็เดินอุ้ย ออกประตูนี้ กระสุนบ้านนี้เพียบเลย ในส้วมนี่มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับทุกคน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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  โอ้โหหาอยู่ตั้งนาน เกือบเป็นหายนะละโอ้โห บ้านคนจีนแถวนี้เขาตรุษจีนกันนะครับทุกคนและตรุษจีนย้อนหลังด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจุดประทัดเขาจุดประทัดนะครับทุกคน ได้แล้ว เผาเหล็กกันครับทุกคน ไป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 เผาเผาเผาเย้ชนะเหลือกุญแจแดงอีกอันนึง
What?
เอ้า อะไรวะ ผ่านเลยเหรอ อะไรวะ โอ้โห เกมมันบั๊กแน่เลยทุกคนผ่านง่ายมาก โอเคครับทุกคนเกม Psychopath Hunt ภาค 2 ในโหมด Ghost ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนหาโหลดก็ได้ใน Play Store นะสำหรับคลิปในวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ